เราต้องไปลงไปร้อยเมตรแล้วแหละ
เออเออใช่ ถ้าสามสิบเมตรตัวเท่านี้นะ สูบสูบพี่เร็วสูบ
เออโตขึ้นแหละ
อุ้ยดูดิ อุ้ย สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
คำเตือน
เนื้อหาต่อไปนี้มีคำพูดไม่สุภาพ ควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำแก่เด็กอายุไม่ถึง สิบแปด ปี เหมาะแก่การทานข้าวและเปิดทิ้งไว้จนจบ
ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเขื่อน วชิราลงกรณ์นะวันนี้เรามี เรามีไกด์เจ้าถิ่นนะน้าน้าต้อม แห่งแอดมินแห่งเพจเขาแหลมแน่นี่เขาจะพาผมไปลุยอะไรลุยอะไรนะลุย
สวัสดีครับ กระสูบกระสูบตีกระสูบเที่ยวผาผึ้งกันหน่อย
ลุยกระสูบ เที่ยวผาผึ้งไปไกลไหมครับ
สี่สิบนาทีครับจากท่าแพ
อ๋อสี่สิบนาทีจากท่าแพ
จากบ้านท่าแพก็สี่สิบนาที
โอเค
ถ้าไม่ได้แวะตกปลาที่อื่นเลยนะ
แบบไม่แวะนะ
ถ้าแวะก็นู่นแหละครับเที่ยง
<laughs> ได้กันเดี๋ยวเราลองไปดูกันต่อไปครับ นี่มาแล้วนะครับตัวแรก
เล่นกอกลับเลย
ตก
ไปเลย ไปเดอร์
อยู่ติดขอบ
ประมาณ
นี่ไงเล่า อยู่แล้ว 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 ทำไมมันไม่สู้เหมือนของ น้าเลยวะ อ๋อนี่ไงสู้แล้วสู้แล้ว ติดต่อด้วยเอาเข้าไป อยู่นี่
เอาไหม
ออกมาแล้ว
มีไซส์อยู่
มีใช่ไหม
ได้อยู่ ได้อยู่ ตัว
อ่า วิ่ง
สองยามเช้าต้องมีสีทอง พอมองเห็นแหละดำอยู่ แต่ถ้ามองไปเขียวแบบเนี้ย
ไม่เอา
ไม่เอาอะ <laughs> กลัว อยู่ไหม
อยู่ดิ
ตัวที่สอง ไม่ใช่แล้วแหละสองตัวละ ไปเดียวกันเลย
ใช่เดียวกันเลยเพื่อนกันปะเนี่ยลูก
ฝูงเดียวกัน ตอนยกเลย
อ้าวโดนเหมือนกัน เฮ้ยอยู่นิ่งๆลูก ยาวๆไป
ตัวที่สี่ยามเช้านี่ครับ
<laughs> ปล่อยไหม สนใจสั่งซื้อได้นะ อะไรนะลืมต้อมวิบ
กระดี่ต้อมวิ
ต้อมต้องเป็นทอมเลยนะไม่ใช่ต้อม เดี๋ยวทิ้ง เฟซติดต่อไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับผม
ได้ครับ
นี่
มีตัวโดนแน่นอน
มีตัวโดนแน่นอน
<laughs> ไม่ไม่โดนปลาก็โดนตอสองอย่าง
ไอ้โดนปลาก็โดนตอสองอย่าง <laughs> ก็ถูกแหละ
สีเขียว สดชื่นครับ
ป่านี่หว่า
ลืมกดได้
เอาผมถ่ายไว้อยู่นี่เอาของผมได้
เออ
หลุดไปยัง
โดนแล้วครับ ใสสวยใสสวย ดันโลครับตัวนี้ เขียว นี่ ครับผม
โห
เต็มปากครับ
ดูท้องมันดิ
ปองเลย
มันกินนี่นี่มา กินก็ดีที่ติด นั่นไปเยอะ อืม
เดี๋ยวนะ
โดนโดน โดน โดน
เอาไว้ปล่อยก็โดนนะครับ เบาเหรอ
นั่นน่ะดิ โห
หืม ปล่อยปล่อย
อุ้ย
อ่าเวลาแหก็จับ
โอเค สามสิบเมตรอ่ะ
ทำไมมันวิ่งมาเบาจังอ่ะ
นั่นน่ะดิปลาวะเนี่ยหรือไปพันอะไรมาวะ
ไม่ใช่ใช่ปลา โอ้โหสามสิบเมตรตัวแค่นี้ <laughs> ไปอยู่ลึกจังวะ <laughs> ปล่อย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 
นี่นะครับผมปล่อยลงไปสามสิบเมตรนะ ได้ตัวเท่าฝ่ามือ
เราต้องไปลงไปเมตรแล้วแหละ
เออเออใช่
<laughs>
ถ้าสามสิบเมตรตัวเท่านี้นะ
ปล่อยปล่อยครับตัวนี้ ครับ
โอ้ สามสิบเมตร
ไกด์มันแพงไง
อืมไกด์กับตัวน็อปตัวอะไรพวกนี้ที่มันติดตรงอะ
นี่ไกด์ฟูจิใช่ไหม
แต่ฟูจิไม่ของของบาซอนนี่ไม่ใช่นะ ของบาซอนนี่เป็นของเขาเป็นได้ว่าเองผมไม่รู้ว่าเขาติดต่ออะไรของมันมาแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
หรือว่าอะไร
แต่ว่า แต่ว่า
กล้องเป็นอะไรวะเนี่ย
แต่ว่า กูเปิดกล้องอยู่ป่าวะ
แบตหมดนี่เอง <laughs> ผมมากินจนแบตหมด เออโอ้ มามามา เดินกอไปกอมาตึงซะงั้น
เออไม่น่าพูดมากเลยเนี่ยชอบกินตอนเนี้ย
มีไซส์
อ่า มีไซส์หน่อยอันนี้
ต้องไซส์แบบนี้
ไซส์อย่างนี้ค่อยเป็นเป็นกระสูบเขาแหลมใช่ไหมแล้วก่อนแล้วนี้สองตัวของเราอ่ะ
นะอันนั้นมันลูกมัน
<laughs> กระสูบน้ำลึกอันนี้น้ำตื้น
นี่น้ำตื้นตัวใหญ่
ตัวใหญ่หน่อยอ่าโอเคปล่อย
อ่าปล่อยวะล่ะ
เราเล่นเราเล่นเราเล่น <laughs> ปล่อยลงถังปล่อยลงถังเขาเป็นจะไม่ใส่
ปล่อยลงลังเลย หลอนแล้วเนี่ย
<laughs> เมื่อแต่เมาส์อ่ะ
ดูกล้องตัวเองกดเรื่อง
นี่กดพอดี
คุยเพลินนึกว่าใส่แบตแล้วกดไปอ้าว
แต่ช่วงนี้เป็นสีทองหมดเลยนะพี่ ฮะน้อม ทำไมช่วงนี้เป็นสีทองหมดเลยอ่ะ
สีทองนะ อยู่กับน้ำ
น้ำมันสีเขียว
มันจะเริ่ม รวมอฝูงไปไข่แล้ว ดวงนะครับ สายปล่อยสายปล่อย
สายปล่อย
ต้องมีสีทอง
สีทอง
มีครีมไหม
ต้องต้องมีสีทอง
มีครีม
มีนี่นิ้วนิ้วก้อย เราเล่น
แหกแน่มันสะบัดอ่ะ
<laughs> ค่อยมีใครมาตกนะแถวนี้
ไม่มีบ้างมันน้อยมันไกลไงคนไม่ค่อยมาเท่าไหร่
ไปเลยพี่ไปเลยไปเลย
ไม่ถึงคนละทาง
<laughs>
ลมด้วย
อุ้ยโดนนกไหมเนี่ย
Run.
สูบสูบพี่เร็วสูบ นี่ไงน้อง นี่ไงน้อง สองตัวนะ
สองตัวเลยช่อนวะ
ช่อนปะ ไอโดเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
สี่ตัว
เอาดิเพียวนะโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อี ไซครับป๊อกป๊อกบัตเบดอันนี้อะไรนะ
ตองก้า
อ่า ตองข้าตองข้า เหมือนประเทศอะไรสักอย่าง
เฮ้ย นั่นคองโกเปล่า
เย็บเลย
โอ้ยมันก็ไม่ป๊อกนะมันก็โลนะ
โอ้นี่ดูครับ
เออ
สวยสวย
เอาไปนอนด้วยกันก่อน นี่ ยอด
จะถือให้จะถือให้
อ่าไง ยอดเลย
โอ้ กัดแบบไล่กัดตุบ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 เลย
เออมันกัดเป็นฝูงอ่ะ
สามสี่ตัวไล่มาครับโอ้
หรือมันเป็นเด็กโขงก็ไม่รู้เลย
นี่ โอเคครับผม
ได้ขอบคุณครับ
ปลดล็อกอีกหนึ่งสปีชีส์วันนี้
มาอีกตัวนึงแล้วนะครับ ย้ายปุ๊บโดนปั๊บ ผมยังไม่ทันจะหยิบคันมาใส่เหยื่อเลยเนี่ย
ย้ายหมายก็ต้องเจอครับ
บอสเปล่า
ไม่บอส ห้าหกขีด
นี่ทองทุกตัว ไม่ในกล้องมาดูเล็กๆ ครับตอนนี้เราก็มาพักกลางวันนะเพราะกับเป็นที่นอนของเราในคืนนี้ด้วย
เลยเมื่อกี้มันเลยไม่ได้เข้าไปเห็นเรือจอดอยู่นู่นไง
ไต่ต้นนะครับ ไต่ต้นแห่งผาผึ้ง
อะไรอ่ะน้ำแข็งเหรอ
มีทุกอย่าง ไอเหมียว ไอเหมียวน้อยตัวใหญ่ชะมัดเลย เฮ้ไออ้วน
อันนี้อันนี้คืออะไรผัดอะไรเหรอ อึ่งเหรอ อ๋อ
อืมไป
ใส่กินอึ่งป่ะ
กิน กินหมดอ่ะ
รอดถ้ากินถ้ากินก็รอดละ
บรรยากาศนะครับ
มีอะไรที่ไม่กินบ้าง
ไม่มี
ไม่มีเลย
ใช่ แกงเทโพเนี่ยนี่ผัดอึ่งเหรอเนี่ยโห
ได้
อันนี้คืออึ่ง ปลาสร้อย
อึ่งพึ่งเสียว อุ้ย ไหนเนี่ย
อะไรอะ
โด
โดขึ้นเหรอ
เนี่ย
เออมันต้องไปแล้วเราไปเอาไส้ปลาทูเลยไหม
เอาที่ไหนหาไม่มีหาง่ายที่ไหน
ทำอะไรจ๊ะ
อันนี้ ปลาแบบ จะทำแบบให้ให้ทอดไว้ทอดกรอบไง
ปลาสร้อยเหรอ
จ้ะ
อ๋อแบบนี้ใช่ไหมที่ที่อยู่บนโต๊ะใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อ๋อแล้วอย่างเงี้ยเขาขายโลเท่าไหร่เนี่ย
อืมไม่ได้ขายทำไว้กิน
ทำกินเอง
จ้ะ
ต้องใส่อะไรบ้างอ่ะ
ก็มีเกลือกับผงชูรส
แล้วก็แป้งหรือแป้งไม่ต้อง
ไม่อ่ะค่ะ
อ๋อไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แดดเดียวเนี่ยเฮ้ย
อืม
เห็นไหม
เฮ้ยมันเชื่องไปปะเนี่ย ที่ดูขนาดมันก่อน หุย หุยใหญ่อยู่นี่ว่า ใหญ่
โลโลขึ้นแหละ
อุ้ยดูดิ หุย นี่กัดกัดโฉบอยู่โฉบอยู่
ตามมาอยู่เงาเงา กวนน้ำอยู่
ไปแล้วแตกกระเจิงหมดเลย ตามตาม มันไม่ใช่ช่วงนั้นมันนะ ไม่ใช่ช่วงกัดกินนี่ไงเราโดนแล้วโดนแล้วโอ้โห
กระดี่ก็กินครับ
กระดีก็กิน
กระดี่ก็กินครับ ไม่ใหญ่หรอก
เห็นไหม
โล
โลนี้เท่าเท่าเดิม
สูบ วาว
สูบ
สูบ
<laughs> โอ้โห
ว่าแล้วมันวาววาว
อะไรเบาๆอ๋อที่มันโฉบอยู่เมื่อกี้นี่ไง
ตัวมันงานวาววาวต้องวิสีเขียวครับ
ต้องมีสีเขียว
เขียว
นี่นะครับ นาต้อม
กระดี่ต้มวิบครับ
กระดีต้อมวิบ
กอกอก็กินแม่งสามเบ็ดสามตัวเลยดูมันอมเข้าไปดิ
ไม่ทำตัว
ได้ปลาไปฝั่งแม่แล้วใช่
ให้ปลาไปฝังแม่แล้วดีใจกว่าได้กระสูบอีกผมพูดเลยโอ้โหไทยนี้ไม่ธรรมดา
กอยกับกระพงอ่ะ
โอ้โหไม่ธรรมดา
ฝ่ามือฝ่ามือ มันกินเบ็ดสามตัวเลยคิดดูดิมันโคตรมันโคตรโหดเลย
ไอ้ไงไอ้ไงอยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว
อ้าว
อยู่แล้วอยู่ติ่งอะไรเนี่ย
โอ้ย
ติดต่อก่อน
เสียดาย เป็นแล้ว
โอ้ย
แล้วก็ ขึ้นไม่ไหว ไหล ทับมอไซค์ ตาย
นี่ไงแล้ว
แหลม สปีชี อ้าวเป็นชะโดซะงั้น <laughs> เอ้
ก็ว่าว่าทำไมมันกัดแม่นเร็วจังวะ
ดูป๊อกเล่นกันนะ
โอ้ยโดนป๊อกเล่นกันแล้วครับ ไม่รู้ไม่รู้โอ้โห ช่อนไหม
ไม่รู้ช่อนหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ช่อนหรือเปล่า
ใหญ่ด้วย ช่อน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 
อุ้ยใหญ่สวิงไหม
หนึ่งสองสามยกเลย
โอ้โห
เฮ้ย ว้า
ตัวหลุดในเรือ
วหลุดพอดี
สวยอ่ะ ไปสวยสวย
ไปกลับบ้านได้มีของไปฝากแม่แล้วจ้าใช้โลถึงปะ
สวยเลยครับตัวนี้ อาจจะมีเจ็ดแปดขีดแหละตัวเนี้ย
โอเคเป็ดขีด ตื้นมาก ช่อน
น้อยชนน้อยเขาแล้ว
โอ้น้อยไปปะ
ใส่เด็กแว้น นี่เลย
นี่
น้อย
เด็กน้อยโอ๊ต
ปล่อยนะ
ไปไป เล็กเกิน
ปล่อยนะครับ
เก็บไว้ให้ไต่ไต่เต่าเขามาตกนะ
ปากฉีกปากฉีก
นะครับถึงกีซ่า
ว้าว
ประเทศอียิปต์แล้วนะครับเราเจอพีระมิดหนึ่งอัน ไม่รู้ว่าสุสานฟาโรห์อะไรนะ ต้องต้องมุมนี้เท่านั้นนะ มุมอื่นไม่เป็นสามเหลี่ยมแล้วไหร่ เฮ้ยได้อยู่ งานนั้นนะครับ
สวย วิ่งวิ่งวิ่ง แค่นี้ทำวิ่ง
เออใช้ดีอยู่นะเนี่ย
ปึ๊ก โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อย
ผักเข้ามือ ครับก็สำหรับวันนี้เพียงพอแล้วสำหรับทริปนี้นะวันนี้ผมลงกับกับลุงนะแน่ ลุงจะไปขายปลากลับไป ซื้อน้ำมันนะเลยขอติดเรือกลับด้วยพอดีเรือลำเล็กหนุนพี่ต้อมอยู่นู่นเห็นป่าวะเนี่ย <laughs> กำลังเพลินเลยได้หลายตัวเลยนี้ ให้พี่ต้อมเขาไปลุยก่อนเพราะว่าฝ่าไปไม่ได้นะคลื่นมันลมแรงมากนี่ เรือเอาเรือลำใหญ่ไปแล้วเดี๋ยวให้พี่ต้อมเขาตามเรือลำใหญ่มาแทน โอเคเจอกันครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะ เป็นผลงาน คือ คือกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กินเหยื่ออะไรโอ้โหนี่นี่นี่มันกินเหยื่อนี่
ไหนไหนมามามา
นี่สร้างภาพก่อน กินจริงๆมันกินจริง
มามา มามานี่
ๆมันกินจริงๆครับมันกินจริง
ดูแล้วก่อน ต้อมวิบนะ
ๆนะครับกระดี่ต้อมวิบครับ
ลดราคาอยู่ตรงนี้เหลือเท่าไหร่
นะ นี่เลยโปรโมชั่นเลยตัวละร้อย
<laughs>
ตัวเจ็ดสิบครับตัวเจ็ดสิบ
เออเจ็ดสิบนะอ่านี่นะ
สามตัวสองร้อยครับ
ต่อได้
ด้วยครับกระดี่ต้อมวิบครับ
นี่นะต้อมแห่งแอดมินเพจอะไรนะ
ตกปลาเขาแหลม
มีอยู่กี่คนนะแอดมินอ่ะ
แอดมินมีอยู่สามคนครับ
เฮ้ยสามคน
แต่ไม่ดูไม่มีใครดูเพจสักคน
อ่า นั่นน่ะดิ <laughs> นี่นะแล้วก็มีทาง บรรณาการจาก จากไตต้น ผาผึ้งนะ นี่ตัวตัวเป็นโลเลยนะไหนไหนเนี่ยเป็นโลอะ ใช่ปะโอ้ตัวเป็นโลจริงแล้วก็ปลาตะเพียนทั้งหลายนะ เขาไปแอบตกแอบตกมาได้ฮะหรือแต่แอบไปดักล่อมาได้ ได้ครับสำหรับวันนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ